MUT สี่สี่กวางวรดาฉัตรศรีเกาะเสม็ดไปและเด็ดจริงนะ
ไปแล้วเด็ดนะ เสร็จหรือเปล่าไม่รู้ เอาละ เชิญเลือก keyword ของคุณค่ะ น้องกวางฮัลโหล กวางมาหาพี่ปิตาธิปไตย สังคมชายเป็นใหญ่ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ดิฉันคิดว่าสมัยก่อนผู้ชายเป็นผู้นำค่ะ แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเพศใด ผู้หญิงผู้ชายก็เป็นผู้นำเช่นกันค่ะเพราะดิฉันก็เป็นผู้นำค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าของบริษัทวรดาอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปค่ะ เพราะทุกวันนี้ดิฉันเป็นความเป็นผู้นำถ้าหัวเรือพังยังไงก็พัง ถ้าหัวเรือปังยังไงก็ปังร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณค่ะ
ไปนะคะกรรมการคะ
ขออนุญาตค่ะ
เอาสิคะ
อ่าอ่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
ลุกลุกลุกอย่าเพิ่งไป
สภาวะการเป็นผู้นำ leadership skill soft skill technical skill อันนี้คือ human skill องค์ประกอบที่จะสำเร็จ แล้วสภาวะของความเป็นผู้ชาย ถ้าหนูเดินนั่งเรือไปเกาะเสม็ด กับผู้ชายที่หนูไม่อยากไป หนูจะทำยังไงคะ
เออถ้าจะต้องนั่งเรือไปเกาะเสม็ดกับผู้ชายที่คุณไม่ได้อยากไปด้วย
ไม่อยากพังไม่อยากไปเด็ดด้วยค่ะ
อันดับแรกกวางจะขออนุญาตพูดเกี่ยวกับการเงินก่อนนะคะ เพราะปฏิเสธไม่ได้ทุกวันนี้เงินไม่ใช่สำคัญไม่ใช่ประเด็นค่ะ ทุกวันนี้ออกจากบ้านต้องใช้เงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรตอบคำถามกรรมการก่อนกวางถ้าเราต้องนั่งเรือไปเกาะเสม็ดกับผู้ชายหนึ่งคนที่เราไม่อยากไปกับเขา กวางจะทำอย่างไร เงินช่วยอะไรได้ก็เอาเงินเข้ามาสาดกันอ่ะลองดูค่ะกวาง
อันดับแรกกวางพูดตรงๆเลยนะคะว่าถ้าผู้ชายเขามีตังค์เขาจะพาเราไปเที่ยวมาลดีฟค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าผู้ชายไม่มีตังค์เขาจะพาเราไปเที่ยว
อันนี้คือสิ่งที่อยากฟัง
ค่ะได้คำตอบไหมคะได้ค่ะขอบคุณค่ะกวาง